ก็คือจากทางด้านพี่คิว คุณวัชเรนทร์ จงยรรยงค่ะ จากทางด้านบล.โกเบกนะคะ อยู่ในสายหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาละมาแล้วมาแล้ว วันนี้ตลาด 1622 ถูกไหมเดี๋ยวหนูเช็คก่อน
ใช่ครับ
<laughs> โอเค
แล้ว ก็เรียกว่า rebound ขึ้นมาได้นะเมื่อวานลงแรงกว่าคนอื่นนิดนึง
เนาะ
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว
25จุด
ก็ต้องบอกว่าก็ยังกังวลโอไมครอนอยู่นะเพราะว่าเหมือนก็เจอ
ค่ะ
เคสใหม่เรื่อยๆ นะครับแล้วก็เหมือนล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วจะปิดรับนักท่องเที่ยวรายใหม่นะครับไม่ให้เข้าประเทศนะครับก็มีผลเลย
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็นประเด็นลบนิดนึง นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่า คุมไว้ก็ดีกว่าเนาะเพราะว่าช่วงเทศกาลเนี่ยต้องบอกว่าทุกรอบเลยนะครั้งที่แล้วก็เทศกาลนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าจำผิดได้ช่วง
ค่ะ จริงค่ะ ถูกต้องค่ะ
สงกรานต์น่ะกลับมาปุ๊บนี่คน
มา
ตัวเลขเคสนี่
เลขนี่พุ่งเลยนะคะ
ใช่ครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะช่วงปีใหม่ก็ถ้าสังสรรค์กันก็เนาะก็
อืม ค่ะ เนาะระมัดระวังนะคะ
ไป ใช่เพราะว่าคือถ้าใครบูสเข็ม3แล้วมันก็โอเคเพราะว่าจริงๆเราตัวโอไมครอนเนี่ยที่ดู
อื ม ค่ะ
การวิจัยหรือว่าหลายๆสถาบัน
อืม
ก็บอกว่า ถ้ายังไม่บูสเนี่ยภูมิมันต่ำถ้ามีแค่2เข็มแต่ถ้า3 เข็มมันก็ยังพอบรรเทา
ค่ะ ยังพอที่จะบรรเทาอาการได้ไม่หนักนะคะสมมติเกิดแบบติดขึ้นมาอืม
แล้วจริงๆคนที่มีเข็ม3
ค่ะ
ในกรุงเทพหรือว่าในประเทศไทยเองมันก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์เยอะเท่าไหร่เราก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ระมัดระวัง
อืม โอเคนี่ก็เป็นประเด็นลบเนาะ ต่อตลาดหุ้นไทย
ใช่ ก็เรียกว่าวันนี้ก็อาจจะยังแค่
อืม
rebound อยู่นะ
ค่ะ
ต้องดูไปอีกสักระยะหนึ่งว่าอาจจะไปดูหลังปีใหม่เลยว่า
อืม
สัก15วันหรือ7วันอะไรอย่างเงี้ยว่าตัวเลขเคสเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะทุกครั้งเนี่ยหลังจากที่จบช่วงหยุดยาวหรือเทศกาลเนี่ย
ค่ะ
มันก็ขึ้นทุกรอบเลย นะ
ค่ะ โหอย่างนี้มองเซ็ตไว้เท่าไหร่คะสำหรับกรอบพรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้นะครับก็
อืม
เรามองว่าน่าจะยังไซด์เวย์สักพัก
ไซด์เวย์เนาะ
ใช่อาจจะ
ค่ะ
ต้องดูต่างประเทศด้วยว่าเคสของต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
เคสโควิดเขาเป็นยังไง
อืม
นะครับก็น่าจะกรอบหลักๆเนี่ย มีแนวรับอยู่ที่1617นะครับเป็น
1617ค่ะ
EMA 75ไม่ควรหลุดตรงนี้
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ ไม่ควรหลุดแนวรับ1617ค่ะ
ครับแนวต้านก็อยู่ที่1630นะครับน่าจะอยู่ในกรอบนี้อยู่
โอ้โหเป็นแบบนี้แล้วหุ้นวันนี้รู้สึกว่าจะขึ้นหลายกลุ่มกระจายเลยนะพี่คิว
ใช่ครับก็
อืม
ยังกระจายก็อย่างที่บอกไปว่าตัวไหนที่ลงหนักก็อาจจะมีแรงซื้อกลับมา rebound สั้นๆ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังอยู่
พี่คิวชอบตัวไหน
เราเชียร์ GPSC นะครับ
โอ้โห ชนะเลิศตัวนี้ GPSC
ครับก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้มันได้ประโยชน์จาก กลุ่มเรียกว่ารถ EV นะครับ GPSC เขามีลงแบตเตอรี่ด้วยคล้ายๆกับ
ค่ะ
EA เลยถ้าไปดู EA เนี่ย EA ขึ้นไปเยอะมาก GPSC ยัง ขึ้นเพิ่งขึ้นมานะครับก็แนวต้านแรกเนี่ยจริงๆเรามองไว้
ค่ะ
84.25 เป็นต้านหลัก
14.25 ต้านแรกนะคะ
ครับ
อืม
แนวรับอยู่ที่80 บาทนะครับวันนี้วอลลุ่มเข้าเยอะพอสมควรเลยสำหรับ GPSC นะครับ
ค่ะ โอเค GPSC ชอบตัวไหนอีกไหมคะ
อีกตัวหนึ่งแบมนะครับแบม
แบมเหรอ
ใช่วันนี้แบมปิดทำแท่งเขียวยาวเลยนะครับแล้วก็วอลลุ่มเข้าด้วยนะครับแล้วก็มีสัญญาณซื้อจาก
ค่ะ
MACD แล้วก็สโลปสโตวันแรกเลย
ค่ะ
นะก็ต้านแรกอยู่ที่ 21.50 นะครับ
ค่ะ
21.5 ถ้าผ่านได้ก็ลุ้นทดสอบต้านถัดไปที่ 22.1 22.3
20.3แนวรับเท่าไหร่คะ
แนวรับอยู่ที่ 21 ครับ 21 แล้วก็ 20.8
20.8โอเคมีสองตัวเนาะ
ครับ
GPSC แล้วก็แบมนะคะพี่เฟกค่ะพี่คิว
สักครู่นะครับ ที่เฟกนะครับก็ คล้ายๆกับภาพเซตเลยต้องลุ้นให้กลับไปยืนเหนือ968
ค่ะ
นะครับเป็น EMA 50 วัน
ค่ะ
แต่แนวรับเนี่ยก็อยู่ที่ 955
955ค่ะ
ครับ
อืม
ก็จะเทรดดิ้งตามกรอบได้
อืม อ่ะได้เลยทองคำนะคะพี่คิว
ทองคำค่อนข้างดูดีนะครับก็กลับมายืนเหนือ
ค่ะ
EMA
อืม
ระยะสั้นได้นะครับ คือมันจะอยู่ที่แนวรับมันจะอยู่ที่ 1793 1790 ตรงนี้แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ 1798 นะ
ค่ะ
ก็ เรียกว่าลุ้นให้กลับไปยืน 1,800 ถ้าเกิดว่าทะลุ 1,800 ได้ก็แนะนำเปิดลองเลยนะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากว่าต้องบอกว่าช่วงนี้
ได้เปิดแล้ว อืม
คือถ้าเจอโอมิครอนเยอะๆหรือว่าเคสโควิดเยอะๆในทั่วโลก
ค่ะ
ในหลายๆประเทศเนี่ย
ค่ะ
เขาจะวิ่งหาสินทรัพย์ปลอดภัยเม็ดเงินจะวิ่งหาสินทรัพย์ปลอดภัยก็คือทองจะเป็นหนึ่งในนะครับก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้
อืม ค่ะ อืมโอเคอ่ะพี่คิวค่ะมีคำถามจากพี่นักลงทุนถามว่าพี่คิวดูให้หน่อย AWC ไม่รับนักท่องเที่ยวแบบนี้แล้วจะลงต่อไหม
AWC ต้องบอกว่าเขาได้เข้า SET 50 SET 100ไปในรอบนี้รอบที่ผ่านมาค่อนข้างแข็งหนึ่งอันนี้เป็นปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รับนักท่องเที่ยวก็เป็นลบต่อกลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับทั้งกลุ่มถ้ายังไม่มีก็
ค่ะ
ผมแนะนำไปเล่นกลุ่มอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเล่นกลุ่มท่องเที่ยวเลยนะครับในช่วงนี้เนาะเพราะว่ายังมีประเด็นกดดันอยู่ที่เรียกว่าเรายังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับก็คือเคสโควิดในประเทศเอง
ค่ะ ค่ะ โอเค ได้เลยวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากพี่คิวนะคะ
ครับผมยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะคำแนะนำจากทางด้านพี่คิวนะคุณวัชเรนทร์ จงยรรยงจากทางด้านบล.โกลเบล็กนะสามารถติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันอังคารช่วงเย็นนะคะก็จบลงแล้วสำหรับรายการ